ตลาดนัดโคกระบือทั้งอัน ดอนถ้อยพี่น้องวันจันทร์วันจันทร์ เสาร์ เสาร์วันจันทร์ เมื่อนี้ควายหลายพี่น้องเมื่อนี้ ควายหลายพูดนะตักสากก็มีแต่ควาย คนก็หลายอยู่พี่น้อง พระเจ้ามาซื้อหรือมาอัน มาขายหรือมาเบิง ตลาดนัดโคกระบือทั้งดอนถ้อยเสาร์วันจันทร์ ที่หนึ่งพี่น้อง ขายแล้วบ่เฮาเฮา
ยังยังพอ
ยังบ่ขายเนาะ เขาได้ราคาเพิ่น
อยากพ่อมื้อนี่
มันขายยากบ่
ของเศร้าหนึงครับ
ห้องไว้เศร้าหนึ่งพี่น้อง แม่ลูกแม่ลูกแม่แม่สม
ครับขายลูกมันเหรอพ่อยังจะแม่น
ขายลูกออกไปแล้วเนาะ
ครับ
เหลือเศร้าเดียวพี่น้อง เป็นควายเลี้ยงควายพันธุ์มันบานเฮานี่แหละ ราคานี่ยังต่อรองเลยเนาะ
ต่อรองเลยพ่อ
ห้องห้อยมีเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่
เก้าแปดศูนย์ศูนย์
เก้าแปดศูนย์ศูนย์
สองเก้าหก
สองเก้าหกผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ โทรมาเลยพี่น้องสอบถามต่อรองนะเพิ่นเอา เอาหรือเอากล้วยคอกมาขาย
ไว้ซื้อมามาเลี้ยงไว้หึง
โอ้ซื้อมาเลี้ยงไว้ดนเลยจะมาขายออก คือจังสีจักบาทละตา
จังที่ของเขาเด้อกู
พอมันห้องเฮาเนาะใส่ห้องเฮาตัวไหนเนี่ย นี่บ่อันนี้แม่นี่แม่นเฮาบ่นี่
เอออันนี้แม่น
โอ้แม่นี่เนาะเป็นแม่ลูกบ่
แม่ลูกกับลูกมันยัง
ลูกสีอะไรล่ะ โอ้ ลูกบักเถิกนั่นบ่
เจ็ด
เศร้าเจ็ด อืม ราคาเศร้าเจ็ดเพิ่นว่าแม่ลูกอันนี้เด้บ่นี่
อันนี้สิบแปดห้าร้อย
แม่ลูกคือกัน
แม่ลูก
แม่ลูกสิบแปดห้าร้อยพี่น้องอันลูกดอนนั่นเด้บัดนี่
ดอนมันสามตัวมันห้า
โอ้สามตัวเป็นโคมสาม
อ่าซุ่มเก่ากัน
นี่ซุ่มเก่าเพิ่นว่าพี่น้องห้าหมื่นอันนี้ก็ยังบ่ได้ขายอยู่
นะ
นี่พี่น้องเป็นควายเลี้ยงอยู่ดอกควายบ้านๆแม่นี่เด้บาทนี่ฟังนี่
เอาหาขายบ่ได้
นี่เท่าใดนี่แม่นี่อิชิตานี่
หก
หก หกหมื่นบ่
หมื่นสองหมื่นหก
สองหมื่นหกพี่น้องอีชีตาหลายๆนี่ ว่ามันควายมันตื่นแต่เช้ายังให้ได้ล้างหน้าชีตาหลายอยู่
จ้อยเลย
อีจอยนี่ถือกว่าหมูสิบแปด
สิบแปดห้า
ห้าร้อยเนาะ คุณพ่อน้องเนาะ
พ่อบุญ
พ่อบุญเนาะเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
แปดห้าสาม
แปดห้าสาม
เจ็ดห้าเจ็ดหก
เจ็ดห้าเจ็ดหกเนาะพ่อบุญเนาะอยู่บ้านดอนถ้อยบ้านดอนถ้อยพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ควายเลี้ยงควายพันธุ์บ้านๆเฮานี่โทรมาพี่น้อง
โอ้ไม่ใจเย็นไม่เศร้าห้า
เนาะ ให้อีนี่แม่นบอกเขาให้เช่าหาแล้วแม่นบ่ นี่พี่น้อง
ห้าหมื่น
เนาะ สามตัวหาหมื่นกว่าเพิ่นว่าพี่น้องนี่ ลูกดอนอย่างดีผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามเอาพี่น้องเถอะ จักบาทละบักลาค่อยดอนจักบาทละรู้ละ ฮะ สิบแปดห้า เพิ่นว่าสิบแปดห้าบักเถิกดอน นี่พี่น้อง ค่อยเถิก สิบแปดหาราคาต่อรองได้เนาะครับเนาะ เบอร์โทรเท่ามีเบอร์มีเบอร์อยู่บ่รู้ล่ะ เบอร์ติดต่อ มีบ่ เบอร์เบอร์
มันยังหลายตัวดิฮะ
เบอร์สิบ่มีพี่น้องเพิ่นว่าสิบแปดห้าร้อยว่า สงสัยบ่มีเบอร์บ่ได้พกโทรศัพท์
โทรศัพท์เฮียยังวะ
โทรศัพท์เฮีย
เฮียสองสามมือเลย
ผู้ใด อ่าผู้ใดอยากได้ก็มาเบิ่งเอาพี่น้องโทรศัพท์เฮียเพิ่นว่า
งูเขาด้าหัวอยู่ แปด
รูปหล่อดีคึกหรือแม่ ควายแม่ตัวนี้ไหม อ้าวแม่มากๆของไปแล้วนี่ ฮะ ของเฮาบ่ เจ้าของบ่เห็นพี่น้องแต่ว่าหันงามอยู่ดิ หางหางสั่นยังหน่อย พอยังหน่อยอยู่พี่น้อง เกี้ยงดีอยู่ อืม เป็นตะเบิงอยู่ตัวนี้เนาะเจ้าของมันไปใส่ละ
เลี้ยงเนาะ
เนาะ แต่ว่าบ่เห็นเจ้าของบนพี่น้อง แต่ว่า
มันเหยียบเลยครับลูกไว้ลูกไว้
อารมณ์นั่นขึ้นเนี่ยนี่
หืม
ก็มันเป่าแล้ว
เนาะมันงามเนาะราคาก็สิเศร้าแล้วเนาะ บ่ฮอดดอกเนาะแต่ว่ามันงามอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่เห็นเจ้าของเพิ่น เป็นตะเลี้ยงอยู่ก็ได้ช่วงดีอยู่ก็ เล็บมันดีเล็บก็ดีอยู่ เจ้าของบ่เห็น มีตัวนี้แหละคือคือก็หมูไฟได้หน่อยพี่น้องแต่ว่า บ่เห็นเจ้าของเพิ่น เศร้าเท่าไหร่
โอ้ย
คือห้อง
เศร้าขายเศร้ากับห้าร้อย
โอ้เศร้ากับหาลอย มื้อนี้มื้อนี้เวียดเวียดมามามื้อนี้
ให้ให้เจ้าของเขาเจ้าเบิ่งแน่เลยซื้อซื้อมาเศร้าสองนี่นะ
บ่ ซื้อมาเศร้าสอง
ครับ
มาขายเศร้าหาร้อย
ให้เจ้าของเขาเจ้าเบิ่งแน่จะห้องหลายๆอยู่น้ำมันน่ะนะ
โอ้
ห้องบ่จงให้พ่อค้าเลย
อืม ย่างจักบาทละตัวนี้
ตัวนี้ว่าเสียวสิบสี่ห้าร้อยครับ
อืมสิบสี่เนาะ
ครับ
สิบสี่หาร้อยพี่น้องเป็นควายผูเนาะ
ครับกล้วยผูครับ
ควายผูควายเนื้อพี่น้อง ของหอยลิ้น
ครับผม
เบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สี่สองศูนย์
สี่สองศูนย์
สี่แปดหกสามครับ
สี่แปดหกสามด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้ควายเนื้อพี่น้อง ควายเถิกโทรมาเลยพี่น้อง จักบาทล่ะราคาเพิ่น ฮะ
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าสองตัวนี่บ่ ลูกแม่ยังดีเนาะแม่มันเสื่องหรอไป
สามบ่ตัวนี้บ่แม่นบ่
สามตัวหรือสองตัวสี่หมื่นห้านั่น ซ่อง โอ้ยซ่องเขาก็จะมันก็บ่แพงบ่ละ มันแม่นสามบ่โอ้แม่ยังอยู่นี่เนาะ สี่หมื่นห้าเพิ่นว่า ปาด ใหญ่เติบอยู่ มันได้ลูกจักตัวละตา ลูกสองแล้วเนาะ สามโอ้แม่สมล่ะ เพิ่นว่าแม่สมได้สองเดือนสูงเท่าไรละวัดเลยบ่ ความสูง ร้อยสามสิบจุดร้อยสามสิบหกสิบเจ็ดเนาะ ราคาเปิดไว้สี่
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าราคาต่อรองเลยเนาะ ของพออย่างเนาะ
พอเปียง
พอเปียง อืมเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
หนึ่งหกเก้า
หนึ่งหกเก้า
เจ็ดศูนย์หกหนึ่ง
เจ็ดศูนย์หกหนึ่งพอเปียงพี่น้องสี่สิบห้าราคาต่อรองเลยพี่น้อง นี่ หำหน่อยมันมาขายงัวพี่น้องขายไฟ โค้งสร้างดีอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็มันอาหารบ่สมบูรณ์มันก็เลยโบกจังหน่อย ราคาต่อรองเอาด้วยพี่น้องเด้อ เวียดนามย่าวอาดลาดรถเพิ่นแต่ว่าได้ทักตัวแล้วเขาจะได้สี่ตัว ซื้อถือหลายเขาก็บ่ขายให้ได้พี่น้องขอเอาไว้บ่มาซื้อ เวียดนามพี่น้อง แต่เก่าเห็นเวียดนามมันดีใจ ผู้มือเห็นเวียดนามแล้วเขาอยากหักพี่น้องเขาเจ้าว่าหรอวะ ตลาดดอนพ้อยพี่น้องควายหลายเมื่อนี่ ศูนย์รวมควายศูนย์รวมควายมาอยู่นี่เบิดพี่น้อง เพราะว่าเวียดนามเขามาเด้เพิ่นก็จะเอามาควายมาโซ่เวียดนาม ก็เสียมาขาย เขาเจ้าก็ให้ถือๆพี่น้องพูดหาคุณแห่งหลายควาย เวียดเขาจะได้สี่โต ซื้อถือหลาย มาทางพี่ทางพี่พี่น้องทางพี่ อ้วนดีนิดแม่นี่มันสมบูรณ์ดีอยู่ คนคุยราคากันอยู่พี่น้อง คนยังเบิ่งราคากันอยู่ ทั้งพี่ก็มีตัวตูนอ้วนอยู่ เดี๋ยวเบิ่งเจ้าของคนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คนคาดต่อควายกันอยู่มันจักสิถามผู้ใดเด้อ แม่นี่ก็ใหญ่งามอยู่แม่นี่ ตองนี่บ่เพิก ขายเราบ่ตาของเฮา
ยังครับ
ย่างเนาะ อยากได้เท่าไรล่ะตาซ้ำนี่
อยากได้สามหมื่น
สามหมื่นเนาะ อืมเวียดเพิ่นให้หลายปานใดแล้ว
คนไทยสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าขายบ่ได้ โอ้เวียดให้เศร้าหาล่ะพี่น้อง แต่ว่าจะได้สามหมื่นเนาะ ของคุณพ่อยังเนาะ คุณพ่อยังเหรอ
พอละ
พ่อละเนาะเบอร์ติดต่อมีบ่เบอร์ศูนย์หยัง
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้าสามหนึ่ง
ห้าสามหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งเก้าห้า
เจ็ดหนึ่งเก้าห้าพอละพี่น้องเพิ่นมีค่อยถึก ค่อยถึกเพิ่นจะได้สามหมื่นพี่น้องเอาเวียดให้แล้วเศร้าหาเพิ่นขายบ่ได้เพิ่นว่า ให้ถึกโพดเนาะ แต่ก็ว่าเวียดให้ราคาแพงๆบ่ให้แพงเนาะช่วงนี้เนาะ นี่พี่น้องควายหลายมื้อนี่พี่ลึกพี่น้อง ขายตัว
ถึงเรื่องนี้เนอะ
เก้าเก้า
คนไทยหามาขายให้เวียดนามเลยนะมันถึกจะ
ซื้อซื้อตัวถึกดิ อ๋อ
ไปไป
เออ
สองพัน สองพัน มึงจะห้องพอได้ห้องพอเรามาขาย
เออ
ห้องไอ้
ไอ้
เออ พี่จะห้องพ่อพี่
สองพัน พันไหนห้าพันผมขายมาได้
สองพัน เวียดให้เวียดให้สองพันเพิ่นว่า
เอาเอาเอา
โอ้
เอาเอาเอาเพราะแต่มันบ่ตาย
ฟังนี่ก็แม่ตู้นี่ก็งามอยู่แม่นี่ใหญ่ๆพี่น้องนั่นน่ะ แต่ว่ายังบ่เห็นเจ้าของเพิ่น แต่ละตา สี่หมื่น สองตัวนี่ นี่พี่น้อง แม่กับลูกโอ้แขขาเล็บแกงขาบ่ใหญ่
จะบุญมันจะบาทตัวเนี่ยบอกราคายังเป็นทางการได้
เช้ายังวะ
ตั้งแต่บุญมาสิบคนได้
เพิ่นห้องสี่หมื่น
จะบุญมัน
ธิดา
เท่าไหร่เบิดถึงเงิน
ลูกผู้
เจ็ดพัน
สามเจ็ด
เพิ่นต่อรองราคากันอยู่พี่น้อง เพิ่นห้องสี่หมื่นเพิ่นเดี๋ยวเขาต่อกับเพิ่นกัน หางบักใหญ่หางดกพร้อม ว้า ปล่อยเงินแสนนี่แน่นี่ เป็นแม่ลูกของไผแล้วหัวหน้าตัวนี้ ของเฮาบ่ ขายไปแล้วราคาเพิ่น
ราคา เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นโอ้บ่ฮอดแสนพี่น้อง แม่ลูก เจ็ดหมื่นแม่ลูกลูกแรกเพิ่นบ่นี่ ลูกตัวที่สองแม่ในสมแล้วเนาะ เพิ่นว่าสมได้สามเดือนแล้วพี่น้อง เจ็ดหมื่น หางบักคับพี่น้องหางมันไหม แม่นี่ก็สมเรียบร้อยซื้อสองได้สาม ราคาเจ็ดหมื่นของอันห้อยนี้ก่อนมาเหรอ เบอร์เพิ่นเบอร์ใดเหรอ ศูนย์แปดเก้า แปดสี่หนึ่ง สี่ศูนย์ห้าศูนย์พี่น้อง ของห้อยนิกรนิกรผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อโทรมาสอบถามเอา เป็นควายเลี้ยงเลยพี่น้อง คนน่ะบอกไงหนึ่ง แล้วเหลือราคาเท่าไหร่อยู่นี่
หมื่นกว่าบาทนะครับ
โอ้ตัวละหมื่นเนาะ
หมื่นกว่าบาท
นี่ก็หมื่น อันแม่ลูกดอนก็แม่น
ลูกเรือนก็แม่นนะ
เท่าไดแม่ลูกดอนนี่
เปิดได้สามสิบเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดลูกดอนลูกผู้บ่
ลูกเรือนตัวผู้
ลูกตัวผู้คุณน่ะแม่แล้วปักไงพี่น้องสามสิบเจ็ดแม่ผู้เดียวบักเทิกกันเดบัน
ของไผบุ้นี่
บ่แม่นของเฮาเนาะ
บ่บ่
อันนี้สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดเป็นไงผม
เนี่ยลูกบักไงลูกดอนแม่บักไงสูงจนเถินอยู่
ลูกก็ได้สองเดือน
เนาะ ราคาสามหมื่นเจ็ดพี่น้อง อันฟังนี่เด้บักพวกเทิกนี่ ตัวละหมื่นบ่นี่
ตัวละหมื่นหกห้าร้อยครับ
นี่หมื่นหกงัวเนื้อควายเนื้อพี่น้องเป็นการเป็นงานแล้วเหลืองานพวกนี้นี่
แม่น อันสิบห้าห้าร้อยตัวนั้น
อันมุน อันนี้สิบห้าหมื่นห้าอันมุนนี่บ่เนี่ย
วันนั้นสิบแปดห้าร้อยตัวนั้น
นี่ถึกถึกนึงพี่น้อง มันหันหลอดเวียดนามเนาะอันบางนี้นี่ถึกได้แม่นี่
วันนั้นสามสิบหกครับ
สามหมื่นหกเอาเวียดนามบ่เอาบ่ตัวนั้น
บ่ครับบ่มันบ่เต็มเขาวะ
โอ้ต้องเลือกเอาอีก
แม่น
สามสิบหกตัวนั้นดิ
ตัวนั้นเศร้าสองขายแล้วตัวนั้น
เศร้าสองขายเรียบร้อยตัวนี้เด้บาทนี่แม่นี่
ตัวนี้สามสิบเอ็ดห้าร้อยครับ
ยังไม่ได้ขายตัวแม่นี่เนาะ
ยังครับยัง
มันมาละไปนี่
โอ้ย่านบ่ม่านหรอกครับเจ๊
ย้อนบ่มานเนาะสาม
อืมโอ้ไปรถกล้วยหมันกล้วยเนื้อ
สามสิบเอ็ดเป็นเนื้อเนาะ
แม่นครับ
ห้าร้อยราคาสามสิบเอ็ดห้าร้อยราคาต่อรองเลยห้อยกระมนนี่เนาะ แม่นบ่เนาะ
แม่นครับ
เบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามเก้าเจ็ด
สามเก้าเจ็ด
เจ็ดสี่ศูนย์แปด
เจ็ดสี่ศูนย์แปดทั้งเซกาเวลาพี่น้องนี่ มาเอาไปเลี้ยงลูกดอนนี่พี่น้อง
ในการในคู่ไงดี
นี่ พงหมกพงสั่งเนาะ สูงร้อยสี่สิบพี่น้อง
ยังได้ฮอดร้อยสี่อยู่
ราคาสามสิบเจ็ดหนึ่งราคานี่ยังสิต่อได้อีก ผู้ใดสนใจก็โทรเขาสอบถามมึงเด้อพี่น้องเด้อตัวละมั่วนี่
ฮะ
ของแท้บ่
โอ้ของแท้พี่ของแท้
ใช้ของแท้
พี่พี่
อันนี้บ่แม่นหรอ อันนี้ของร่อง อืมแม่ลูกนี่จักบาทแล้วแม่ลูกนี่ บักเถิก
เดี๋ยวนี้นะไทยผมเรียนกันนะเว้ย
เถิกนี่เวียดนามเพิ่นบ่เอาบ่
แต่ว่าหัวกระมานี่นะครับ
โอ้เสนอเวียดนามเพิ่นบ่เท่าใดราคาจากใด
สิบแปดครับ
หมื่นแปดพัน
ครับผม
บักเถิกหน่อยเนาะอายุบ่ทันได้แก่หรอกเนาะ
หมดเลย
สูงเท่าไหร่หึ
ตั้งแต่เดือน
เนาะสูงร้อยสามมอหอดอยู่ดอกเนาะ
โอ้ได้อยู่ดอกครับ
ได้เนาะ ราคาหมื่นแปดพัน ราคาห้องต่อไรอีกอยู่
เออก็ได้
ต่อรองได้ของคุณพ่อยังหึ
สมหวังครับ
สมหวังเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้า สามห้าสาม
ศูนย์ ศูนย์เก้าสามห้าสาม
ครับหนึ่งห้าหก
หนึ่งห้าหก
ไอ้ เก้าสอง
เก้าสองเนาะ
ครับผม
สมหวังพี่น้อง ผู้ใดต้อง
บันมวน
เนาะผู้ใดต้องการแล้วก็โทรมาเลยพี่น้อง
ต่อรองได้
ต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าห้อยกึ่งเพิ่นว่ามีของแท้
ของแท้นี่ ครับครับมันหลุดมากกว่านี่
อืมแถมตัวนั้นไปยังเหรอใส่หลังของเฮามีจักตัว
นี่ครับนี่
ใส่โอ้นี่เนาะของแท้เนาะ สมแล้วไปล่ะ
สมแล้วครับ
สมเรียบร้อยเนาะ
อ่า
โอ้แม่นางแม่สาวสมท้องแรก
เออของแรก
ท้องแรกควายท้องแรกหูเลยพี่น้อง สูงร้อยสามสิบเท่าไหร่
สามสิบสี่ครับ
สูงร้อยสามสิบสี่ได้จักเดือนแล้วสม
โอ้ย ห้าเดือนเลยครับ
โอ้สมห้าเดือนแล้วเนาะ
อืม
สมหาเดือนราคาห้องไว้เท่าใด
ห้องซาวเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ด ท้องหาเดือนสมพอบ้านเฮาเนี่ยหรือพออันดีอยู่
พอบ้านครับ
พอบ้านๆเนาะ ราคาเศร้าเจ็ดเนาะมาจักตัวซุปงามๆนี่นี่ตัวเดียวนี่
มีตัวเดียวนี่ครับ
ราคาเศร้าเจ็ดอันมูห้างห้างอันนี้สิ
อันนั้นของห้างดอกครับ
ห้องห้างเท่าไหร่ห้องห้าง
ของห้างมันซาวสี่ครับ
แม่ลูกนี่
ครับ
นี่แม่ลูกเศร้าสี่ ราคาสำหรับผู้มีเงินหน่อยเนาะ ชื่อเศร้าสี่ได้สองตัวมันได้ลูกยกตัวแล้วนี่
ได้ลูกสามตัวครับ
ลูกสามแล้ว
ตัวที่สามอยู่น้ำมันนี่ละ
โอ้แต่ว่าแม่เพิ่นยังบ่ทันได้สวมหรอกเนาะ
ยังครับยัง
นี่พี่น้องราคาเศร้าสี่ ปักเถิกเป็นของเฮาบ่
ครับ
เถิกเนื้อเท่าไรเนื้อนะ
สิบเก้าห้าร้อย
สิบเก้า ตัวนี้สิบเก้าห้าร้อย เวียดเพิ่นบ่เอาบ่รุ่นนี่
บ่ครับ
มันน้อยบ่
มันน้อยมันมีลำ
โอ้ หันเข้าแต่แบบลำๆบ่
ครับ
นี่พี่น้องเพิ่นมีควายงามอยู่ตัวนั่นล่ะพี่น้องตัวเล็กๆกันล่ะผู้ใดสนใจก็โทรมาเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดห้าสี่
เจ็ดห้าสี่
เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งห้อยกิ่ง
จริง
ทางเทกาเนาะนี่พี่น้อง
ไม่จริงเซกา
ห้อยกิ่งเซกา
เกิงเกิงบนจริง
เกิงหรือจริง เปลี่ยนชื่อใหม่เลย <laughs> ห้อย
เอามัน
เปลี่ยนชื่อใหม่เนาะห้อยกิ่งห้อยเกิง
แม่ลูกจะขายให้
สาวผสมไป
ส้มนะครับ
โอ้ทองเรียบร้อยเนาะเป็นแม่สาวทองแรกพี่น้อง ราคาเศร้าหกโอ้หางดกดีเนาะ เศร้าหกพี่น้อง แม่มึงไงความสูงนี่ร้อยเท่าไหร่
จากมาเลยวัด
ร้อยเศร้าหรือร้อยสาม
สามไปครับ
สามอยู่เนาะ อืมราคาสองหมื่นหก โอ้สอนหางมันพี่น้อง ราคานี่ต่อได้เนาะ
เปลวเสื้อ
ราคาต่อรองเลยพี่น้องแม่แม่สาว สมเรียบร้อยแล้ว ราคาเศร้าหกต่อรองเลยเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
เสื้อเขาเจ้าไม่ก็เลยร้อย
ไม่อำ เบอร์เขาเบอร์ได้ละ
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
สามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ด
สามเจ็ดห้าศูนย์ครับ
สามเจ็ดห้าศูนย์
พยายามเซกา
อำเซกาด้วยพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาพี่น้องเป็นแม่นางแม่สาวสมให้เรียบร้อยแล้วน้ำเพิ่นเอาแต่งูเพิ่นเอาแต่ควายลำควายลำลำ นี่พี่น้อง ซื้อลำลำกับถึกถึกเพิ่นว่า ต้องขึ้นลำ เพิ่นยังเอาให้บ่แม่นลำบ่เอาเด้ ได้ยักตัวแล้วได้ห้าหกตัวแล้ว บ่เต็มรถดอก ควายเขาเจ้าห้อง สามหมื่นเพิ่นก็ให้เศร้าสองพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ควายหลายเด้ ควายหลายอยู่แม่ใหญ่ๆก็มีหลายตัวอยู่ นี่พี่น้อง